เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่ในการ และเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ในวันสงกรานต์ตลอดจนผู้ที่เคารพนับถือเทศบาลเมืองศรีราชา
รดน้ำดำหัว เนื่องในวันสงกรานต์ ท่าน รองทุกท่าน ตามที่เทศบาลได้จัดให้มีกิจกรรมประเภทได้มีโอกาสรดน้ำขอพรจากผู้บริหารเทศบาลได้ดำเนินการปฏิบัติติดต่อกันมาด้วยระยะเวลายาวนำมาซึ่งความเข้มแข็งของชุมชน
ไปหน่อย โอเคนั่นแหละสวยงาม
ฝันของลูกหลานนะ ไม่ออกกันไม่มี โกแอปได้ไหมฮะ อยู่แล้ว
สุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆครับ ครับ ครับ สุขภาพแข็งแรงครับ พี่แฟนหล่อๆนะจ๊ะ
ดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ดีพี่